โอเคครับ สวัสดีครับพบกับรายการ Gggames TV กันอีกครั้ง
อาจจะเก็บอยู่
<coughs> เป็นไข้อีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น <coughs> map อะไรไม่ก่อน
แบบเด็ดหลัง
เฮ้ย อยู่เฉยๆก่อนแม่บอกให้ไป แบบ Death Run แบบ Death Run จะสร้างเอง นั่นเอง โอเค ซึ่งก็ <coughs> เป็นไข้นะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้อัดคลิปเพราะว่างานเยอะแล้วก็ เพิ่งยังทำไม่เสร็จเลยตอนนี้ เนาะยังทำไม่เสร็จเลยงาน
ใช่ใช่ใช่
งานยังค้างอยู่สองงาน
เสร็จหรือยัง
เออโอเค โอเควันโอ้ซึ่ง <coughs> แล้วน่าจะอัดวัน3ตอนมั้งไอ้เนาะ
ไม่รู้ดิครับ
ซึ่งคนที่วิ่งก็จะต้องวิ่งนี่แล้วคนที่เป็นแบบคนผู้วงการก็ต้องกดระเบิด ให้คนวิ่งหลบทันอยู่แล้วล่ะเชื่อพี่ และจากนั้นคนที่วิ่งก็กระโดดมาเรื่อยๆเรื่อยๆคนที่วงการก็จะขึ้นไปตรงนั้น แล้วก็วางขุด anvil ขุดไอ้ดินพวกนี้ให้ anvil ตกมาทับหัวไอ้พวกนั้นนะ <laughs> แต่มันไม่ตายอยู่แล้วล่ะ anvil แค่นี้ แล้วก็ให้คนข้างบนน่ะ โดดมาตรงนี้ด้วย แล้วก็ให้ทำการแบบเปิดกับไอ้เปิดปุ่มพวกนี้อะไรอย่างงี้ให้คน
ใครจะเป็นล่ะ
ตามมาขึ้นยากลำบากอะไรอย่างงี้ ขึ้นไม่ได้ก็ว่า โอเค ซึ่งก็คนที่ไอ้นั่นน่ะ ทั้งสองคนก็จะไม่สามารถตีกันได้ตอนอยู่ข้างบนนะครับ โอเค เรามาอธิบายต่อ ต่อไปก็คนที่วิ่งก็จะต้องกระโดด ขึ้น TNT run <laughs> โดยแบบ TNT run มันไม่ใช่ TNT run หรอก มันก็กระโดดผ่าน TNT แล้วก็โดดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปด่านน้ำแข็ง นั่นก็โดดตามนี้เลย โอ้โห มันก็ไม่ได้ยากอะไร แต่มันก็คือต้องเข้าใจนะแบบเราเล่นใหม่ไม่ได้ครับคือ map มันอาจจะระเบิด แต่ถ้า map ไม่ระเบิดมากเราอาจจะเล่นรอบสองเลยนะครับ
เย
จากนั้น
้
คนที่โดดมาถึง Ender ก็ขุดดินลงไป anvil จะ <coughs> แล้วเราก็ทำการโดด dropper ลงไปตรงนั้น ซึ่งไอ้พี่ขวดเขียนป้ายอะไรไว้ก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ เพราะว่าจะไม่รู้แหละ <coughs> ไอนิดนึง <coughs> ไอนิดหน่อยนะครับ
นิดๆหน่อยๆใครจะเป็น
<coughs> โอเค พี่ขอวิ่งสู้ฟัดเอง
อู้บอยขอกดนะ
ไม่ แล้วพี่ขอถามพี่ทำไม
ได้ไหม
ไม่เอา ไม่เอา
ได้ไหม
part แรก
ได้ไหมล่ะ
ไม่เอา
ได้ไหม
ไม่เอา
อู้ไม่
<laughs> ก็ได้ ถามพี่ทำเผือกเลย
เอา
จำไว้ไม่ต้องถามพี่ทั้งนั้นนะ
เออ
ถ้าอยากเป็นคนวิ่งก็ไม่ต้องถามพี่ โอเค เราจะเริ่มใน เอ้ย <coughs> ผมต้องเป็นคนวงการเดี๋ยว <coughs> ผมจะวิ่งในบ้านหน้าครับ <coughs> โอ้ยไออย่างหนัก โอเค
โบ
โอเคครับเป็นไข้นิดหน่อย โอเค 3 2 1
ย่าย่า
เห็นไหมมันไม่ทันหรอกครับมันระเบิดช้าสักขนาดนี้ โอ้โห อย่าเพิ่งพี่ลืม
อะไร
ขึ้นมา
เนี่ย โกง โกง
ไอเวน
โกงโกง
สายไปแล้ว
ตีกันไม่ได้นะจ๊ะ
เขาตีกันไม่ได้
โอ้ย ตีกันไม่ได้
พี่เพอไงพี่จะเปิดปุ่มโอ้ตก
ดีเรโดวีโบอ๋อ
เฮ้ยโทษ
ตีกันทำเหงือกอะไรเลย
ไม่ได้ตีโอ้ยมองไม่เห็น
ฮะ ฮะดีเรโรมีโบฟ้ากันไก่จิกจิกตายบนป่า ดีเรโรดีโรฟ้าฟัน
พี่วัด มาเกิดอะไรอยู่นี่วะ
เอ้า มันไม่โดนเอ้าพวกเขาเลยยิง
เอา คลิปนี้เดี๋ยวพัดพี่บอกว่าพี่จะเป็นคนหาคน โอเคคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้ต่อไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขุดตรงที่เราเกิด เดี๋ยวเราจะต้องลองตายใหม่ว่าเราเกิดตรงไหนเดี๋ยวเราจะมาขุดตกโลกโอเคครับ
ไป